สวัสดีครับเครื่องมือเกษตรbyลูกชายหมอใจครับ MS 180ลิ้นพรันกันซะแล้วครับ MS 180จากเชียงรายครับ อำเภอเวียงชัยนะครับอำเภอเวียงชัย ให้โน้ตมาบอกว่า สตาร์ทติดยากมาก มี underline มีเส้นขีดเน้นมาให้ด้วยนะครับ ยากมาก ระบบน้ำมัน เลี้ยงโซ่ไม่ทำงาน เคยให้ช่างแถวบ้านดูแล้วไม่จบ โอเคนะครับ มา ช่างแถวบ้านดูแล้วไม่จบครับ ของเรา จะจบไหมหนอ มาดูกันว่า มันเป็นอะไรกับเจ้าตัวนี้ ดูโดยรวมก็ผ่านการใช้งานผ่านศึกสงครามมาพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเยอะเลยแหละไม่ใช่พอสมควรเดี๋ยวดึงดูสักหน่อยครับ ว่าเขามีอะไรบอกเราบ้าง แรงอัดที่ แถวๆลูกสูบเสื้อสูบแหวนเสียหายครับ อ่ะอันนี้เรามาถอดกันเลยดีกว่า โอ้โหไฟเปรียวพราวเลย สีฟ้า สีฟ้าสวยสดงดงามครับ ลองดึง เนี่ยครับสัมผัสได้ว่าแรงอัดแถวแหวน ลูกสูบเสื้อสูบมันไม่ดีนะครับ ก็คงต้องผ่าทั้งหมดเลยละครับ แล้วก็ เช็คดูข้างในนะครับ เอาตัวปั่นหล่อโซ่ออกครับ ลูกค้าบอกว่าน้ำมันหล่อโซ่ไม่ออกด้วยครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คตรงนี้ แต่ว่าเราถอดมันออกมาก่อน จากนั้นเราก็มาถอดจานไฟ แล้วค่อยมาถอดน็อตข้างล่าง4ตัว นะครับ เราก็จะออกได้ แต่จะถอดน็อต4ตัวได้ มันจะมีตัวหนึ่งไอ้นี่บังอยู่นั้น เราก็ต้องเอามือจับสีดำนี้ออกด้วย มาถอดจานไฟก่อน ออกแล้ว เมื่อเราถอดน็อตจานไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเอาจานไฟออกก็แค่เคาะเบาๆนะครับ เคาะไปเคาะมาเบาๆครับ มันก็จะหลุดออกมาครับเคาะเบาๆนะครับอย่าไปโหดกับมันนะ เคาะเบาๆแค่พอมันสะท้อนขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมาเองครับ ชึบ นี่ครับ ยังนิ่มอยู่ครับ ดูจากตัวนี้มันก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับ แบบนี้ครับรูพอร์ตทางไอเสียรูพอร์ตทางไอดีมันก็ยังแบบดูดีอยู่ครับถึงจะมีริ้วรอยขีดข่วนก็จริงแต่ว่ามันก็ยังดูดีแต่ว่าเราอย่างที่บอกครับเราเชื่อไม่ได้จนกว่าเราจะเห็นข้างใน เนี่ยถอดแล้วครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ชวบ อ่างไม่แตกนะครับ มีไหมบางทีบางเคสบางเครื่องเจอว่าอ่างร้าวนิดๆนะครับก็ทำให้เครื่องแบบหวือหวาวืดวาด ไม่อยู่กับร่องกับรอยได้เหมือนกัน ดูลูกครับ อ๋อลูกมีรอยนะครับ เป็นรอยขีดขึ้นลง น่าจะเสื่อมจากการใช้งานมากกว่า แต่ว่าไม่ได้เป็นรอยที่แบบผิดปกติหรือว่าเป็นสาเหตุชี้ชัดอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เสื้อ ก็เป็นรอยสึกหรอจากการใช้งาน ตามธรรมชาตินะครับไม่ถึงกับ ไงล่ะไม่ถึงกับแบบน่ากลัวสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นเส้นขึ้นลง รอบตัวนะครับมันเป็นรอบตัวแต่ว่าไม่ลึกเท่าไหร่ แล้วทำไมแรงอัดมันได้สูญเสียจากที่เราดึงครับเราสัมผัสได้ นี่ไงครับแหวน สึกครับ มันหลวมจากแหวนครับ แหวนหลวม อันนี้น่าจะเปลี่ยนแหวนอย่างเดียวก็น่าจะโอเคแล้วนะครับอ๋อเปลี่ยนซีลด้วย เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนซีลซีลหลวมแล้วนะครับ โอเคมีเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนซีลครับลูกสูบใช้ได้ เสื้อนะครับดูเท่านี้ผมว่าเสื้อยังใช้งานได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมเอาทั้งหมดมันไปล้างก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนประกอบครับ อันนี้เราล้างมาแล้วนะครับหนึ่งรอบ นี้ระหว่างที่เรายังรอประกอบเนี่ย มันมีอีกปัญหาหนึ่งที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือน้ำมันหล่อโซ่มันไม่สามารถ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้ลูกค้าเขามีน้ำมันหล่อโซ่มาให้เห็นไหมครับ แล้วก็มีน้ำมันเบนซินมาให้ด้วย เราก็ ใช้ลม เป่าตัวนี้นะครับให้มันหมุน หมุนแล้ว พอมันหมุนปั๊บเนี่ยมันต้องดูดน้ำมันมานะครับ หมุนมานานแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีน้ำมันมานี่เลย อ่ะเรามาไล่กันนะครับ เราก็ไล่ย้อนทางไปนะครับ1น้ำมันมี นะครับเห็นไหมน้ำมันมีนะ2มันจ่ายมาที่สายหรือไม่ เราก็งัดสายมันออกมา เราไล่ย้อนทางครับ น้ำมันมาไหม น้ำมันเหมือนไม่ค่อยมานะครับเนี่ย น้ำมันไม่จ่าย นะพอน้ำมันไม่จ่ายปั๊บเราสงสัยที่ถังก่อนนะครับ ถังอาจจะ มีปัญหาเรื่องตันนะครับอ่ะถึงเราถอดตรงนี้แล้วเราก็ยังสามารถมาเทสตรงนี้ได้อีกที่หนึ่งนะครับ เราก็เอาน้ำมันมาหยอดตรงเนี้ย นะครับน้ำมันเครื่องมาหยอดที่ แหล่งที่มันจะรับน้ำมันหล่อโซ่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะมาหยอดแล้วก็เราก็ลองหมุนปั๊มดูถ้ามันถูกดูดเข้าไปก็แสดงว่าปั๊มใช้งานได้นะครับส่วนจะจ่ายขึ้นไปข้างหน้าหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่ว่าระยะทางนั้นมันมีรอยตันที่ไหนหรือเปล่ามาเดี๋ยวเรามาลองกัน มาดูกันใกล้ๆครับ ผมก็น้ำมันหยอดลงไปในร่องนี้นะครับในช่องที่มันรับน้ำมันหล่อโซ่เนี่ย เดี๋ยวผมใช้น้ำมันเครื่องสะอาดเลยนะ นี่ฮะเห็นไหมมันเต็มแล้วเห็นปะ ผมก็จะไปปั่นข้างล่างมัน เห็นมือไหวๆนั่นคือผมปั่นมันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูอากัปกิริยามันว่ามันดูดน้ำมันลงไปไหม ปรากฏว่าน้ำมันมันยุบนะครับเห็นไหม มันยุบตัวลงไปหรือจะใช้ปั๊มลมปั๊มเป่าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันดูดน้ำมันลงไปนะมันยุบไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราใช้ปั๊มใช้ปืนลมยิงดู ครับ ได้ละ หมุนแล้วครับ อันนี้เรามาดู นะครับว่าน้ำมันมันแห้งไปไหมเห็นไหมมันแห้งไปเลยเห็นไหมครับ มันแห้งไปแล้ว ก็แสดงว่าปั๊มตัวนี้มันดูดน้ำมันนะครับมันสามารถดูดน้ำมันหล่อโซ่ได้ ใส่เข้าไปใหม่ ครับอันนี้เป็นการเทสคร่าวๆนะครับเป็นการเทสคร่าวๆเฉยๆ นะครับ นี่ครับน้ำมันมันออกมานี่เลย เห็นไหม เห็นน้ำมันเครื่องไหมครับ เห็นปะเนี่ยครับเนี่ยน้ำมันเครื่องมันออกมานี่แหละ มาที่ปลายนิ้วผมเนี่ย ก็แสดงว่าระบบตรงนี้มันใช้งานได้นะครับเพียงแต่ว่าปัญหาอยู่ที่มันตัน ในตำแหน่งตั้งแต่ถังมาถึงสายจ่ายนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะโฟกัสไปที่ตรงตำแหน่งนั้นนะครับเดี๋ยวผมใส่น้ำมันเครื่องไปอีกนะแล้วผมก็จะเป่ามา ครับแล้วก็ ลองสังเกตตรงนี้ดูนะครับตรงนี้มันน่าจะมีน้ำมันเครื่องออกมาให้เราเห็น เห็นไหมครับมันเป็นน้ำเครื่องใหม่ครับ โอเค ก็แสดงว่า มันตันที่ถังครับมันไม่ได้ตันที่ระบบการจ่ายนะเราก็ เอาถังออกมาเท่านั้นเอง อึ๊บ ว้าว เราก็เอาถังออกมาแบบนี้ ชิบ โครงออกไปก่อน เราก็มาดูถัง อันนี้ครับมันมีน้ำมันเห็นไหมปกติถ้าแบบเนี้ยน้ำมันมันต้องไหลขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้มันไม่ไหลเดี๋ยวผมจะลองเปิดฝาดูนะครับ เปิดฝาแล้วมันก็ไม่ไหลเห็นไหมครับ ก็แสดงว่า มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องการแลกเปลี่ยนอากาศ นึกออกไหมครับคือถ้าเราปิดฝาเนี่ยมันแลกเปลี่ยนอากาศไม่ได้ถูกต้องไหม แต่ว่าระบบของ MS180 เนี่ยเขามีตัวนี้อีกเนี่ยครับตัววาล์วเนี่ยตัวนี้เป็นวาล์วทางเดียวมันสามารถแลกเปลี่ยนอากาศได้ในเมื่อปั๊มมันดูดมาเนี่ยตัวนี้มันก็เติมอากาศเข้าไปแต่ปัญหาคือมันไม่ไหลเห็นไหมครับ มันไม่ไหลก็แสดงว่ามันตัน ก็ผมก็มองว่าตัวนี้มันตัน เราก็ดึงมันออกมา ครับ ตั้งไว้ก่อน ครับแล้วก็มาดูกรองตัวนี้ อาจจะมีปัญหาการตีบตันนะครับ ผมเป่าสายก่อน สายไม่ตันนะครับ รู้ได้ไงไม่ตันเทสให้ดูก็ได้นะครับ เราสายเสียบเข้าไปกับที่เดิมนะครับ ปึ๊บหมุนขึ้นมาเพราะตำแหน่งมันอยู่ขึ้นนะครับมันก็เอียงมางี้ ครับ ผมเป่าปึ๊บ ครับสายมันน้ำมันมันออกมาแล้วเห็นไหมครับ นี่คือมันไม่ตันเห็นไหมมันไหลได้แล้ว แต่พอมันมีกรอง มันกลับไม่ได้นะครับมันกลับไม่ไหล ก็อาจจะเป็นปัญหากรองตันเห็นไหมครับเนี่ยอยู่เฉยๆมันก็ไหลแล้วเห็นไหมพุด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 เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นปะเนี่ยครับเพราะว่ามัน ระดับของปลายสายเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำมันนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันต้องไหลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าของเหลวมันไหลจากที่สูงมาที่ต่ำนะครับแต่พอใส่กรองตัวนี้กลับกลายเป็นไม่ไหลก็อย่างนั้นนะครับ เราก็ คาดว่ากรองตัวนี้น่าจะตัน เป่ามันนะครับ ทำความสะอาดมันก่อน ผมเป่ามาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาใส่กันใหม่ เอาออกมานะครับ แล้วผมก็เอากรองใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ คือไอ้น้ำมันหล่อโซ่ไม่ไหลเนี่ยนะครับ เราบางทีเราต้องใจเย็นๆเนาะเราต้องจินตนาการว่ามันอยู่ตรงไหนควรจะไปยังไงนะครับ เราก็ต้องคิดตามมันไปตาม step มันไปว่ามันทำงานยังไง แล้วเราก็ไล่ย้อนทางมัน มันก็จะสามารถ หาเจอได้นะครับ ดูกันครับว่าใส่กรองแล้วมันจะไหลไหม เห็นปะ มันไหลแล้ว เห็นไหมครับ มันหยดจริงๆเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยน่าจะเห็นนะ ชัดด้วย นะครับ มันหยดติ่งๆแล้วเห็นไหมเนี่ย มันสามารถไหลเองได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เวลามันทำงานเนี่ย มันจะมีลมดูดของเจ้าตัวปั๊ม ที่จะดูดน้ำมันหล่อโซ่ไปด้วยนะครับ มันก็จะยิ่งทำให้การไหลง่ายขึ้นนะครับอ่ะผมประกอบกลับเข้าไปก่อน ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ผมใส่เข้าไป ครับเรามาเป่ากัน ดูซิว่าน้ำมันหล่อโซ่มันจะออกตรงนี้ไหมนะครับ ปรับกล้องนิดนึง เมื่อกี้เราจำลองการทำงานแล้วมันปั่นจากนี้ถึงมาตรงนี้ได้นะครับ ก็แสดงว่าตั้งแต่ปั๊มจนถึงตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ จะมีปัญหาช่วงจ่ายขึ้นมานะครับ เป่าไม่ตรงตำแหน่ง ได้ละ ปรากฏว่ามันไม่จ่ายนะครับ แสดงว่าระบบล้มเหลว มันก็ยังไม่ค่อยไหลเนาะแต่ก็ยังมีไหลอยู่บ้างนะครับ แต่มันน่าจะไหลได้มากกว่านี้ ผมใส่ของผมลงไปบ้าง อันนี้คือน้ำมันหล่อโซ่นะครับ ใช้ออกมาหล่อโซ่โดยเฉพาะ นะครับเห็นไหมครับสำหรับหล่อลื่นภายนอกนะครับ เป็นน้ำมันหล่อโซ่ ใส่เข้าไปแล้วดูนะครับ อาการมันจะไหลไหม มันไม่ไหลครับเห็นไหม ปกติมันต้องไหลแล้วโอเค เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายกับเปลี่ยนกรองครับ อ๋อผมมาเจอแล้วนี่ครับ นี่เจอแล้ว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  เห็นไหมครับ ตรงนี้ ชัดๆเลย มันมีรอยหักของสายอยู่ นี่เห็นไหมครับดังนั้นเราไม่ต้องเปลี่ยนกรองแล้วเราเปลี่ยนสายอย่างเดียวนะครับสายล้อโซ่เส้นเดียวมันงออย่างนี้เห็นไหมพองอเสร็จแล้วมันอยู่ในถังอ่ะมัน จะถูกขดตัวแล้วก็งอแบบนี้ นะพองอแบบนี้เนี่ยน้ำมันมันก็ไหลผ่านตรงนี้ไม่ได้โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับ ปัญหาอยู่ที่สายครับ แบบอย่างที่บอกคือเราต้องค่อยๆไล่มันนะครับเดี๋ยวเราก็เจอมันเองแหละ เดี๋ยวไปเอาสายก่อนครับ ผมได้สายมาแล้วนะครับ อันนี้สายของ ที่ติดมากับเครื่องซึ่งมันหักนะครับอันนี้ก็สายใหม่ของเรานะครับเราใช้กล้องตัวเดิมครับ เพราะเราเจอปัญหาแล้วว่ามันมีข้อผิดพลาดที่สายนะครับไม่ ได้ผิดพลาดที่อื่น ใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ เนี่ยตอนใส่มันน่าจะชนอย่างนี้มากกว่า นะครับพอไปชนตรงจะงอยมันเนี่ยนะครับตรงเนี้ยด้านในเนี่ยมันก็เลยทำให้สายอ่ะพับหักงอ นะครับก็เลยมีปัญหานะครับแบบเนี้ย ครับ ตอนใส่ตอนแรกอาจจะผิดพลาดนะครับปกติใส่สายเนี่ยพอใส่เสร็จแล้วสายมันต้องวิ่งมาอยู่ในนี้เนาะอันนี้มันไม่มาอยู่ไงมันก็เลยมีปัญหาครับ สายมันถูกขดอยู่ในนี้เนี่ย มันเวลาใส่เข้าไปแล้วมันก็เลยแบบนี้ครับมันก็หักไปอย่างเงี้ย นะครับมันก็เลยน้ำมันเดินไม่ได้ เราก็เปลี่ยนสายซะ โอเคมาลองกันใหม่ ชึบ เอาน้ำมันเหมือนเดิมครับใส่เข้าไป แกลลอนเดิมนะครับความหนืดเท่าเดิม ใส่ปึ๊บเข้าไปอึ๊บ ดูครับ ดูเห็นไหมแตกต่างเลย นะครับหยดติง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 เลย แล้วปิดฝาครับ ปิดฝามันก็ยังหยดอยู่เพราะว่ามันมีวาล์วแลกเปลี่ยนอากาศตรงนี้มาเราใส่กลับเข้าไป ชึบ แล้วก็ใส่กลับไปที่ตำแหน่งของมันครับแล้วเดี๋ยวเรามาลอง ตัวปั๊มหล่อโซ่ใหม่ นะครับว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า ชึบ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกัน ชึบมาดูกันใหม่ครับ มาครับมาทดสอบกันว่ามันจะออกไหม ครับใช้ลมเป่าง่ายดีนะครับถ้ามาใช้มือหมุนอาจจะนาน โอเคครับ เราปิดปัญหาเรื่องน้ำมันหล่อโซ่ได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว รอดูขั้นตอนต่อไปนะครับ วันนี้ ค่ำแล้วด้วยนะครับ ก็กะว่าจะให้เสร็จขั้นตอนทดสอบน้ำมันหล่อโซ่ แล้วก็จะพักแล้วนะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้เราค่อยมาต่อขั้นตอนการประกอบเครื่องยนต์นะครับ ลูกสูบแหวนกันนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนรอติดตามชมนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ สะดุดนิดนึงนะครับ เครื่อง MS180 ของเชียงราย เนื่องจากว่า ตัวนี้ขาดตลาดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็โทรไปรายงานคุณพี่เจ้าของเขาแล้วนะครับ เขาก็โอเคบอกว่าไม่เป็นไรรอได้เพราะว่าคุณพี่เขามีเครื่องสำรองใช้งานอยู่นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ของเก่านะ ตัวที่อยู่ในนี้ของเก่านะครับ เอากล่องไว้ให้ดูตัวใหม่ก็ใส่ในนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ซีลก็เปลี่ยนแล้วนะครับสองฝั่ง ครับ MS180 นะครับอ่ะเรามาประกอบกัน ผมทาน้ำมันไปแล้วนะครับ ด้านนี้จานไฟนะครับ ก็ให้มันอยู่กับตัว คอยไฟนะครับ ซึ่งก็บอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับ ตรงนี้ต้องแก้ไขนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็สายคอยของลูกค้ามันขาดนะครับ จริงๆก็คือใช้สายเดิมนี้ได้ แต่ว่าการต่อเนี่ยเราต้องบัดกรีให้ลูกค้านะครับ ครับก็ประกอบ อุปกรณ์มันนะครับ เกือบจะหมดแล้วเหลือหลังคากับแผ่นกรองนะครับ มือโช้คนะครับ มือโช้คหรือว่าก้านโช้คก้านสวิตช์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคมาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับอ๋อนี่นะครับ ตัวนี้ก็ทำการบัดกรีแล้วก็เอาปลอกสายไฟ เป็นปลอกล้นหดนะครับ สวมไป 3 ชั้นเลยนะครับ ก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ด้านในเนื่องจากบัดกรีตะกั่วไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวหลุดแล้วนะครับ และการส่งกระแสไฟฟ้าไปยังหัวเทียนนะครับ มันก็ทำได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันไม่มีจุด รอยรั่วเอ้ยมันเรียกรอยรั่วรอยหลวมให้มัน spark แล้วนะครับดังนั้นเรื่องไฟก็หมดปัญหา มาสตาร์ทกันดูครับ ดับเครื่องนะครับ ดับได้นะครับสตาร์ทใหม่ น้ำมันหล่อโซ่ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแบบเหมือนของใหม่เลยครับ ออกมาแบบเพียงพอเลยแหละครับ เครื่องจะเบาไปนิดนึง เดี๋ยวตั้งเร่งน้อยนึงนะครับ กำลังสวย เบรกอยู่นะครับ กดเบรกเครื่องเดินนะครับเอามือจับก็อยู่นะครับ ลองเร่งดูครับ ครับดูน้ำมันหล่อโซ่เต็มเลยนะครับ เป็นแอกเลยครับ ดับเครื่องครับ ครับดูน้ำมันหล่อโซ่ออก ยังกระบอกน้ำมันเลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทอีกทีครับ ดึง ก็เรียบร้อยนะครับกับ MS 180 จากจังหวัดเชียงรายนะครับผมประกอบหลังคาก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันเนาะ ประกอบแล้วนะครับมาทดสอบเอ้ยไม่ใช่ทดสอบแล้ว <laughs> มาสรุป ว่า 180 นะครับจากเชียงรายเราทำอะไรไปกับเขาบ้างนะสตาร์ทติดยากมากระบบน้ำมันหล่อโซ่ไม่ทำงานครับเคยให้ช่างแถวแถวบ้านดูแล้วไม่จบนี่ โอเคครับ ไม่จบแถวนู้นแล้วมาที่นี่ก็อาจจะไม่จบได้นะครับ โอเคเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงสองข้างนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์ อ๋อไม่เห็นครับขอโทษทีซีลข้อเหวี่ยง2นะครับชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับมันเปื่อยๆยุ่ยๆตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายน้ำมันหล่อโซ่ ดูครับสายน้ำมันหล่อโซ่มันหักพับอยู่ด้านในแบบนี้ นะครับแล้วก็คงมีอาการรั่วครับ ช่างที่นู่นก็เลยใช้ตัวนี้แก้ไขมานะครับก็เปลี่ยนให้ไปเรียบร้อย นะครับแล้วก็ลูกค้าแจ้งเพิ่มเติมมาบอกว่า มีปัญหาเรื่องตัวก้านโช้คก้านสวิตช์คอยจะหลุดนะครับซึ่งอาการนี้มันเป็นอาการเสียระดับชาติของ MS 180 เมื่อนะครับอุ้ยโทษ ย้ำนะครับเมื่อมันมีอายุใช้งานไปจนง่ามล็อกมันเสื่อมนะครับเพราะว่าตรงง่ามล็อกเนี่ย มันทำงานตลอดเวลาเดี๋ยวให้ดูของจริง นะครับไอ้ตัวเนี้ย นะครับตัวสวิตช์ที่ว่าเนี่ยนะครับมันคอยจะหลุดหรือว่าขึ้นลงยากเนี่ย ง่ามล็อกมันเนี่ยมันถูกถูไปถูมาครับถูไอ้ตัวก้านเนี้ยถูไปถูมามันก็จะเริ่มสึกพอสึกแล้วมันจะคลอนพอคลอนเสร็จแล้วมันจะไปขัดกันเองนะครับเราก็เลยใช้ อุปกรณ์ชนิดพิเศษนะครับไปรัดมันไว้ อุปกรณ์นั้นก็คือลวดธรรมดานี่เองครับ เคยทำให้ดูหลายคลิปนะครับก็เป็นลวดธรรมดานะครับ ดูว่ามันเป็น วัสดุที่ดูแล้ว ไม่ทรงคุณค่าเท่าไหร่แต่มันสามารถ กำจัดปัญหาได้ อย่างเบ็ดเสร็จนะครับ อันนี้เป็นน็อตนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เครื่องนี้ใช้งานไม่ได้หรือติดยากก็คือตัวนี้ครับ อันนี้คือแหวนที่มากับตัวมันนะครับ มันสึกหมดแล้วนะครับก็คือมันหลวมหมดแล้วแล้วก็ระยะของมันอ่ะความหนาไม่ใช่ระยะครับความหนาของมันเนี่ยในวงเดียวกันเนี่ยความหนามันไม่เท่ากันแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ มันไม่สามารถไปสัมผัส กับผนังกระบอกสูบนะครับ ให้แนบสนิทได้นะครับ มันก็เลยเกิดอาการหลวมของเครื่อง ซึ่งแหวนที่เปลี่ยนให้ก็เป็นแหวนแท้นะครับของ Stihl ลูกค้า request ด้วยครับว่าต้องใช้แหวนแท้นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบน้ำมันหล่อโซ่เนี่ยก็เป็นอะไรที่ ปัญหามันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราไล่ปัญหาไปตาม step แล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาที่เราไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ก็คือสายพับเนี่ยนะครับ แต่ก็มีปัญหาอื่นในระบบของมันนะครับ ที่มันเขาเรียกว่ามันส่งเสริมกันทำให้น้ำมันหล่อโซ่เนี่ยไม่ค่อยออกนะครับ ก็สรุปก็คือเราเลยได้ไล่เช็คทั้งระบบ แล้วก็ เราก็ได้มีโอกาสได้มาถอดแล้วก็อธิบายนะครับ ความรู้ให้ความรู้อธิบายเทคนิค อธิบายเทคนิคในการซ่อมในการตรวจสอบระบบน้ำมันหล่อโซ่นะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่ใช้เครื่องรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ครับก็เดี๋ยว ก็แจ้ง ทางลูกค้าเชียงรายนะครับอำเภอเวียงชัยเหรอครับหรือเวียงสะ อำเภอเวียงชัยครับเชียงรายนะครับ ก็มาอยู่กับเราพักใหญ่เลยครับเครื่องนี้เพราะว่าเรารอตัวนี้มาพูดมาก็ เยอะแล้วครับ โม้มาก็หลายคำน้ำลายแตกฟองมาสตาร์ทดูอีกทีว่ามันจบจริงไหมนะครับ ในระหว่างที่เราทิ้งมันไว้สักน้ำลายแตกฟองพักหนึ่ง
Wow.
สตาร์ทง่ายนะครับเร่งดูครับ น้ำมันหล่อโซ่ครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่ตามชมลูกชายหมอใจนะครับ สวัสดีครับผม